ได้หน่องามอยู่พี่น้อง พอแกงใหญ่ๆหนึ่งอยู่พี่น้องนี่ นี่ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สาวราธิภาพพี่น้องมา ปอกหน่อไม้เนาะค่ะ ฮ้อนฮ้อนว่าคุณยายแล้วผ่าปิดหัวแอมแซมอยู่ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คุณนะได้ยินแล้วปอกหน่อไม้
บอกข้างในน้ำกันเด้อ ห่อนก็ห่อน
ฮ้อนก็ฮ้อนเบิ่ง
ตัวหัวสิผู
<laughs> สิพู คุณนะ คุณยายเราผ่าผ่าเปียกครอบหัวไว้เยอะพี่น้อง ฮ้อนแห้งพัดลมก็ตั้งอยู่เด้แต่ว่าหั้งฮ้อน นี่แต่ว่าก็ปอกปอกไปได้อั่นเกือบหมดแล้วล่ะพี่น้อง มาฮอดก็มานั่งปอกคือกัน ต้องฟ้าวปอกค่ะบ่ซั้นมันสิเหี่ยวนี่จั่งซี้พี่น้องนี่ เบิ่งสภาพนี่ล่ะค่ะ จริงๆแล้วก็สิบ่น้อยปานนี้ดอกเหี่ยวแล้วเหลือส่ำนี้ แต่ก็ปอกคือเก่าดอกคุณยายเลาปอกอยู่ มันมีแล้วก็เอาเข็นเอาอยู่พู้น มือปุ่มๆแล้วเข็นเอาว่าซั้น สิว่ามือน้อยน้อยก็บ่แม่น <laughs> มือปุ่มๆ <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแหน่ฮ้อนแบบ จนว่าหน่อไม้ในกะตาก็เหี่ยวแล้ว
ว่าสิตัดเล็บเลยบ่ได้ตัด มาแจหน่อไม้เหียนหมด
อันนี้บ่อั่นอันนี้เล็บยาว เล็บยาวแล้วอั่นเวลาแกะแล้วเจ็บเล็บเดะ
ทุกระเบียดนิ้ว
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดอีกทีหนึ่ง
ดูเอาจังจังแกะ
นอกำลังเป็นแบบนี้
วันนี้เป็นรุ่นสอง มันก็โหเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกที่ไง
อืม ว่าไปเห็นไปเห็นมื้อนี้ไปพ้ออั่นที่เขาเผาไหม ตาเต่าตุปุตุปีอยู่ ไฟเผาดำปีดีอยู่อืมตั้งสองน้ำนอพู้น
ไปน้ำใส่ตัวใส่ถังไปหดไว้ตรงนั้น แต่คันมีคนมาคันว่ามีคนมาเอาไปเฮ็ดดู น้ำก็อยู่แถวนั้นเนาะรถก็มีบ่ล่ะ ปลูกตักเทใส่ไทยเทใส่จังซี่นะ
<laughs> ไปหดไว้แต่กินบ่
เราจะไปกิน
มันไปหดเอาไปเก็บเอง
บ่เราจะไปเก็บเองนี่
หดเรียบร้อยมื้อหลังมาเห็นแต่เขา ปาดไว้ให้เบิ่งหม้องแนมหม้องเขาบ่เอา <laughs> คนหาก็หลายพี่น้องหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งหากินตามฤดูกาลนี่มีหยังก็สิเนี่ยหน้านี้ก็สิหน่อไม้ไฟผู้ใดก็อยากได้เนาะอยากกินหน่อไม้ไฟ แดดก็ร้อนคักร้อนแน่ เห็นเพิ่นตีปลาป่างป่างอยู่ว่าสิย่างไปเบิ่งอยู่เด้อโอ๊ะบ่ไปดีกว่า เขาตีเอาเขาน่าสิ
ใส่หม้อแล้วก็ใส่หม้อแล้วก็ลัดตีเอาเออใส่หม้อแล้วก็ลัดตีเอา
เขาน่า ใส่หม้องแล้วเนาะเออ เพราะว่าเห็นมีอยู่สามคน
มันจะเป็นคล้ายๆห่วง
เห็นเอา
แง่ลงไปก็ใส่น้ำก็เขย่าให้มันดัง
อ๋อ อืมบ่
คล้ายๆหาห่วง
บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าแนมไปไกลๆเห็นแต่เพิ่น
เหล็กนั่นแหละ มันมีเหล็กกลมๆอ่ะ
เอาไม้ตีน้ำตามตามตามอยู่ ประมาณจักสามสี่คนนี่แหละ
ใส่หม้อออมเลย
อืม
มันไล่ปลามาแต่ทุกคน
ก็เลยว่าสิ ย่างไปเบิ่งกันนะว่า แต่ว่ามันก็อยู่ไกลเติบอยู่ โอ้บ่ไปดีกว่า
น้ำบ่เลิกแล้วนะยังเห็นเด็กน้อยย่างขวดนะ
แต่ว่าก็มีปลาอยู่เดะเพราะว่าตรงที่มีผักตบน่ะที่เขาเอาอั่นธงขาวไปเสียบไว้เห็นไหม
ว่า ปลาขาวปลาหยังนี่
มันมีแต่เสียงปลาโป๊ะๆอยู่ ก็เลยว่าอยู่โอ้มีปลาอยู่เด้อ เขาเอาธงขาวไปเสียบ เขาเป็นที่สาธารณะเขาก็ไปเสียบแหม เขาคือเสียบไว้เฮ็ดหยัง
เราไปปักอะไรบ่มอง
ว่าเขาอันอันปักไว้เขาอันตัดเหาะไว้บ่นะ
เออปักมองปักยังไง
อืมจักเดียว
เขาตัดเป็นอุ้มเป็นอุ้มลงไว้อะ
แต่เขา บ่รู้
ของเขาด้วยน่ะ
อ้าวเหรอ
เจ้าของเขาบ่ได้เด้
อ้าว มันเป็นที่สาธารณะเดะ
เออคนเด็กก็หากินได้
แต่จ้าท่าน่ะล่ะแต่ว่าเขาก็
เขาไปใส่ไว้
อัน
เออไปใส่ไป
เขาก็ตัดเหาะไว้
อืม
อันนั้นเขาก็เอาขาไปล้อมเอา
อ๋อเอออาจสิเป็นจั่งซั้นเนาะเพิ่นเพิ่นว่าบ่รู้คือกัน คิดว่าแม่นอั่นผู้ใดก็สามารถกินได้ไหมแต่ว่าเห็นเขาไป
กินได้อยู่แต่ว่าเจ้าต้องไปเฮ็ดเอาคือเขาเด้
กินได้แต่ไปเฮ็ดหม้องใหม่แต่ว่าของ
เจ้าไปเฮ็ดคือเขาหันเจ้าจั่งสิได้กินของเขาก็คือของ
ของเขาก็คือของเขา
อ๋ออ้าวเหรอ
เขา อืม
อืม
เออว่าข่อยมาตัดเจ้าสิไปเอาของข่อยบ่ได้เด้
อืม อืม เห็นเขาเสียบไม้เสียบธงไว้หั้นอยู่สองหม้อง ก็เลยว่าเออเขาคือสิเสียบไว้เฮ็ดหยังนี่
อืม
แต่ว่าก็มีปลาอยู่เดะ
ก็มีเนาะไปพุ่นเนาะ
ยาวปลาไป
อืม
มันก็หอมๆอยู่นั่นเนาะ
ตัดไม้ลงใส่ไว้
อืมจอง
อันนั้นเขาก็จั่งเอาผ้าไปรอง
อืม อืม เออเนาะเคยรู้เดะหัวแต่รู้เดะ คิดว่าแม่นมันเป็นที่สาธารณะผู้ใดก็สิสามารถไปกินได้ตั่ว
บางทีกูก็เฮ็ดคือกันเขาก็
ไปเฮ็ดอยู่มูล
อืม
หลายคน
เหรอ
มาลอง
นี่แม่มึงตัว
โอ๊ยตื่นหมด <laughs>
มึงตัว
เว้ย
กี้เฮ็ดอยู่หมู่ก็ม่วนเนาะแม่เนาะ
อืม
ไปล้อมขึ้นมาแต่ละเที่ยได้เป็นกระสอบ ผู้นั้นคั่วปลาก็หาน้ำมืออยู่หั้นล่ะเบิดมื้อหมดวัน
อืม
ผู้ลงไปโอะล้อมก็ไป
แต่ว่าบ่ได้เอาน้ำไปใส่ไว้โอ้บ่ได้เอาไม้ไปใส่ไว้ ไปหาเลยหรือว่าไปใส่ไว้อยู่
นั่นไปยกนำอุ่ม
อ๋อ
ยกนำอุ่มไม้มันลง อั่น นี่ลงอยู่ในน้ำ
อืม
ที่มันโตดลง
รับสั่งจริงๆ อีสานของเมืองงาม ของ นี่ก็ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวอั่นคุณยายกำลังตัดปอง ปองอ่อนๆเรา ปองเราทุบบ่แม่
อืม
ทุบเนาะมันใหญ่อยู่
อืม
ก็สิได้อั่นน้อย ใหญ่ๆอยู่พี่น้องนี่ อันนี้ก็สิทุบเอาเนาะ ได้เรียวๆอยู่ค่ะพี่น้อง อ่อนๆ ตัวนี้ก็ทุบใช้ทุบเอาเนาะ ปอกจนว่านอนหลับไปแล้วผู้หนึ่ง
อืม
<laughs> อืมได้หลายอยู่ตัวนี้ มื้อนี้อั่น ตอนสุดท้ายบ่ทันสุดท้ายตัวนี้
อืม
มันต้องทุบอีกพี่น้อง นี่เราปอกได้แล้วก็สิมาตัดปอง นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไฟ เราก็สิเอาไปต้ม ฟิตไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็ทันได้ฟิตไว้จักเที่ยดอกบ้า อันว่าสิฟิตไว้ก็ อั่น มีผู้เพิ่นอยากกินนำอยู่ ก็บ่ได้ขายดอก ทันได้ขายจักเที่ยอยู่ <laughs> แต่หามานี่ มีแต่ให้เพิ่นไปแบ่งเพิ่นไปกินซื่อซื่อพี่น้อง แบ่งปันกันไป
ผู้เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็อยาก
อืม
ก็แบ่งให้เพิ่นกินนำ
อันนี้ก็สิ อันนี้หน่อใหญ่แหน่จักหน่อยพี่น้อง เราทุบเอา นี่ทุบแล้ว หน่อไม้ หากินตามฤดูกาล ไปกัน ไปพ้อห่าลางมื้อ อั่น มีคนเข้าก่อนก็ สิยากนิดหนึ่งอยู่พี่น้อง กว่าสิได้แกงหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ค่ะ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ มาชวนพี่น้องปอกหน่อไม้นำคุณยายเนาะค่ะ นั่นผู้หนึ่ง อั่น ป ปอกจนลอยหลับไปแล้ว <laughs> ปอกจนลอยหลับไปแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปอกแต่หัวค่ำพี่น้อง ร้อนแรงเอาถิ้มไว้ก็บ่ได้เหี่ยวแห้งหมด งามอยู่
อืม
อวยสวยอยู่พี่น้องพู้นน่ะ น่ากินมากเลย แกงใส่ไข่มดแดงเนาะ ทันได้แกงจักเที่ยอยู่ ทันได้แกงอยู่เนาะแม่ปีนี้เนาะ ได้แกงจักเที่ยอยู่พี่น้อง ว่าสิแกงก็ บ่ทันพอได้แกงจักเที่ย พี่น้องเพิ่นก็ อั่น อยากกินก็เลยให้เพิ่นไปก่อน อ๋อ สุกนี่ก็น้ำยุบก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ ใช้ได้ ปิดไว้ท่าแกงไว้ท่าเฮ็ดกับข้าวค่ะ